สวัสดีครับผมอยู่กับผม boru Challenger วันนี้นะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์การ์ดจอตัวใหม่มา review ให้ท่านได้รับชมกันนะครับผมซึ่งการ์ดจอตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยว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 ใช่การ์ดจอเหรอครับนั่นน่ะมันมีถุงกระสุนด้วยนะ
เอาเหรอเอาเอาเอาอันนี้เราไม่ได้review การ์ดจอเหรอ
เออนั่นสิเรามาเรากำลังมาผิดเรื่องหรือเปล่าออกทะเลไปกันใหญ่แล้ว
แต่แต่ลักษณะ อ๋อเหรอ
กลับเข้ามา
วันนี้นะครับเราก็มี loader ตัวเทพมา review กันให้ท่านได้รับชมกันนะครับวันนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าถึงตัวของ loader ตัวนี้นะครับผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเราได้รับการสนับสนุน loader ตัวเทพตัวนี้เนี่ยจากร้าน FireFly กันนะครับผมอ่าบอกได้คำเดียวว่าของเทพที่หาที่ไหนไม่ได้เนี่ยร้าน FireFly รวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวให้ท่านได้ไปเลือกช้อปปิ้งกันแน่นอนครับผมซึ่ง loader ที่เราจะมาทำการ review กันวันนี้นะครับผมนั่นก็คือ loader PTS Odin กันนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่ง loader Odin ตัวนี้เนี่ยเป็น loader Odin แท้นะครับเพราะว่าได้ลิขสิทธิ์จากทางของอ่าไม่ใช่ลิขสิทธิ์ต้องบอกว่า PTS เป็นคนผลิตนะครับผมเราดูกันยังไงฮะนี่ครับผม PTS ขึ้นหลาตรงนี้เลยนะครับผมและข้างกล่องนี้ก็จะเขียนคำว่า Odin นะครับผมนี่บอกแล้วครับว่าแม็กเทพนะครับผมไม่ใช่แม็กเทพดิ loader เทพดิ
โรเดอร์ มันก็จะแม็กอยู่นั่นแหละ
ลิ้น ลิ้นลิ้นพันนิดนึงลิ้นพันนิดนึง
อืม
นี่ก็คือโฉมหน้านะครับผมของ loader Odin นะครับผมแต่ถ้าเกิด มองเผินๆเหมือนอะไรไหม
เหมือนการ์ดจอเลย
เหมือนใช่ไหมเหมือนใช่ไหมเนี่ยลองลองดูรอบๆท่าน
อ่า อ่าอ่า อ่า
คือไม่ใช่บอกว่าเหมือนเหมือนได้เลยอ่ะคือด้วยความที่ว่าอ่าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีอ่าสลักคำว่านี้ครับผมโอดินนะครับผมอ่าโอดินตรงนี้นะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะซึ่งทำให้ผมเนี่ยนึกถึงการ์ดจอค่ายหนึ่งของค่ายเอ่อกิกะไบต์ไหม
กิกะไบต์
เออเพราะว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับผมอ่าถ้าใครหลงคิดผิดคิดว่าเป็นการ์ดจอผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับผมเพราะผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าเหมือนชิบหาย
อ้าวเหรอ
ซึ่ง loader นะครับวิธีการใช้งานนะครับผมอ่าเราก็จะมีตรงนี้ถูกไหมตรงนี้เนี่ยเอาไว้เป็นปั่นนะครับผมเราก็ต้องเปิดขึ้นมาปั๊บอ่าแล้วเราก็เขาก็จะมีแบบว่าอ่าปั่นเหมือนแบบให้เขาเรียกนะปั่นตามเข็ม
อ่า
อ่าตามตามเข็มนาฬิกานะครับเราก็ปั่นไปนะครับผมแต่
ตามเข็ม
feel มันจะรู้สึกเหมือนแบบว่าเหมือนเยอะปลา
เหรอ
มันคล้ายๆนะแต่เยอะปลามันต้องดึงมันต้องดึงเข้าหาตัวไงแต่นี่คือเราต้องปั่นออกไงถูกไหม
อ่า อ่า
อ่ามันมันจะอารมณ์คล้ายๆกันนะครับผมเราก็ทำการใส่ magazine เข้าไปนะครับผมวิธีการใส่นะครับเราก็จะดูตรงนี้นะครับผมด้านล่างเขาก็จะมีรูจ่ายเขาเรียกนะรูจ่ายกระสุนนะครับผมแล้วก็ทำการเสียบแม็กให้มันตรงกับรูจ่ายโป๊กเข้าไป อ่ะโอเคมันก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับอ่า
อืม
พอเราปั่นเสร็จปุ๊บเราก็กดออกมาปุ๊บอ่าตรงนี้ก็คือจะเป็นที่ปล่อยตัวปล่อย magazine นะครับคือปุ่มกดของเขานั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราทำการโหลดให้ดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันไวขนาดไหนนะคือมันดีกว่าที่ว่าเราจะมาใช้ loader อะไรประมาณนี้ถูกไหมซึ่ง loader ตัวนี้เนี่ย
อืม
อ่าผมทำการใส่ให้ดูก่อนเลยแล้วกัน เวลาเราทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเรามีการเชือดหน้ากล้องให้ดูนะครับผม ซึ่งเรามันจะเสียเวลาตรงที่ว่าเนี่ยเราทำการ loader อย่างนี้ใช่ไหมทำการปั๊มเข้าไป
อ่า
อ่า ซึ่งมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันนาน แล้วพอนี้เนี่ยพอปั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าลูกไม่ออกเราต้องเขย่าอีกนะ อ่า เนี่ยเราต้องเขย่าอย่างนี้อีก ซึ่งบอกได้คำเดียวว่าโคตรเสียเวลานะครับผม เราสู้มาใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยดีแป๊บเดียวนะครับผม วิธีการทำทำไง เปิดฝาข้างบนนะครับผม เปิดฝาข้างบนก็จะมีรูนะครับซึ่งเจ้า loader ตัวนี้เนี่ยผมจะบอกว่ามันใส่ได้ถึง
ครับผมอ้าว
พันหกร้อย นัดนะครับผม โอ้ พันหกร้อย นัดนี่ถือว่าแบกลงสนามนี่แม็กหมดใส่ปั่นและตรงนั้นได้ก็ได้เลยนะครับผม เพราะมันไวมากนะครับ
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวทำกรอกกระสุนเข้าไปทำการกรอกกระสุนเข้าไป ต้องค่อยๆกรอกนะ
อ่า
เดี๋ยวมันหก อ่าค่อยๆเทค่อยๆเท นั่นไงหกแล้ว
อ่า อ่า ดูจะบรรจงเหลือเกิน
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหกกระสุนแพง
อ๋ออ่ามันแพงมันแพง
<laughs> กระสุนแพง นัดหนึ่งมีค่าบอกเลย
โอเคโอเค
พอเราทำการใส่เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ปิดฝานะครับผม อ่า แล้วทีนี้เราก็ดึงเจ้า อ่า ที่เยอปลาออกมา ไม่รู้มันเรียกที่ปั่นนั่นแหละ ผมเรียกว่าที่เยอปลาแล้วกัน
เออเออเอาที่เยอะก็ที่เยอะอ้าวเหมือนเหมือน
มันเหมือนมันเหมือน อ่า ที่เยอปลาที่เยอปลา โอเค ใส่ magazine เข้าไปนะครับผม โอเค คราวนี้ก็จะล็อกเป๊ะแล้ว อ่ะ คือด้วยความที่ว่ามันไวตรงที่ว่าคือแบบเราไม่ต้องมานั่งปั๊มอ่ะ อย่างที่ผมบอกใช่ไหม ก็คือเราจะนั่งปั๊มเนี่ยกระสุนมันก็จะค่อยๆไหลออกมานะครับผมเนี่ยฮะ ค่อยๆไหลออกมา อุ้ยกระเด็นหมดเลยนะครับ
อ่า
ก็คือมันจะค่อยๆไหลออกมาอย่างนี้ถูกไหม แต่ของโอดินครับ เราร้องเพลงไปด้วยก็ได้นะครับผม เวลาตอนปั่นนะครับ
อ่า
เออ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ฮะ อ่า ปั่นไป ปั่นไป อ่า คราวนี้ก็ เต็มแล้วนะครับผม
อ่าจะรู้ได้ไงเต็ม
มันจะฝืดๆหรือไม่ก็ถ้าเกิดใครใช้แม็กของ
อ๋อเหรอ
อี พี เอ็ม วัน เนี่ย เราจะดูได้ตรงนี้นะครับผม แถบสีส้มๆ เห็นไหม
อ่า
จากที่แบบอยู่ล่างๆตรงเนี้ย ก็คือมันยังไม่มีลูกกระสุนหรือว่ามันยังไม่เต็มถูกไหม พอเราเราปั่นไปเรื่อยๆปุ๊บ พอมันขึ้นมาจนถึงบนสุดปุ๊บ มันก็คือเต็มแล้วนะครับผม ผมเลยบอกได้นะว่าแนะนำว่าถ้าเกิดเรามีแม็กโอดินเทพนะครับผม magazine เทพต้องตามมานะครับผม เพราะมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราทำการปลดของมันออกมานะครับ โอเค แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมว่ากระสุนที่เขาจ่ายออกมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับถูกที่มันหล่นออกมาเนี่ย อ่า นี่ฮะ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะจริงๆเนี่ยถามว่าปล่อยทิ้งไปเลยไหม มันก็ปล่อยทิ้งก็ได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเสียดาย ไม่ใช่หรอก เสียดาย <laughs> กระสุนแพง
อ๋อจะได้จะได้กระสุนแพง
ใช่ใช่กระสุนแพง กระสุนที่จะออกมานะครับ เดี๋ยวเอาเอาลองก่อน ปึ๊บ มันก็จะออกมาในลักษณะนี้เห็นไหมฮะ อ่า นะครับผม
อ๋อ
ค่อยๆหยอดลงมา ค่อยๆไหลออกมานะครับผม อ่า เนี่ย มันก็คือมันคือถามว่าไวไหม มันก็ถือว่าไวเลยนะครับผม ถ้าเราปั่นเร็วๆปุ๊บ มันก็จะออกมาเร็วเลยเห็นไหมฮะ นี่ มันจะค่อยๆจ่ายออกมานะครับ
อ๋อ
จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าสำหรับการรีวิว loader PTS Odin นะครับผมอ่าก็เป็น loader ตัวเทพนะครับผมของแท้นะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้มีโลโก้ โอดินตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่าให้บอกว่ามันคือ loader นะครับไม่ใช่การ์ดจอนะ
อ่า อ๋อ อ่า
อย่าอย่าจำสับสนแบบว่าเฮ้ยซื้อมาปุ๊บเอาไปเสียบที่คอมเว้ยเฮ้ยเล่นเว้ยไอ้มันไม่ใช่นะครับผมคนละตัวกันคนละตัวกันแต่
อ๋อ อ่าคนละตัวกัน
มันดูคล้ายๆกันเฉยๆ
อ่าดูคล้ายๆดูคล้าย
เออคล้ายๆคล้ายๆถ้าใครสนใจ loader โอดินตัวเทพตัวนี้นะครับผมอ่ะก็คือปั่นได้ในสนามไม่อายใครแม็กเราเป็นแม็ก PTS เทพอยู่ไหม
ๆอืม
อ่าเราก็ใช้คู่กับโอดินไงอ่าโอดินเทพปุ๊บใช่ไหมเออเห็นไหมมีโลโก้ขึ้นเราปั่นโชว์งี้เลยแบบอ่าปั่นสมมตินั่งโต๊ะข้างๆกันใช่ไหมปั่น
อ่า อ่า อ่า
มองแบบขิงได้บอกว่าเป็นไง loader เทพเว้ยเออเห็นเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> เหมือนเหมือนนี่ไง
อ่าอ่า
กระเป๋ากุชชี่นะกุชชี่กุชชี่แท้เป็นไงใส่ภูมิใจไหมเออแล้วแบบเอ้ยกุชชี่ปลอมนี่หว่าอะไรเงี้ยเออประมาณนี้คือเหมือนแบบมาปั่นแบบโชว์เท่ๆแบบว่าเฮ้ยนี่เว้ยไม่อายใครเว้ยนี่ของเทพต้องอันนี้เว้ยอ่าแบบ
อ่าอ่า อืม อ๋อ
เออมันมันเขาเรียกว่าแบบมันสามารถขิงมันสามารถข่มกันได้อะแบบว่าเฮ้ยอุปกรณ์เขาเทพเว้ยเฮ้ยแม็กก็เทพเว้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยอ่าเหมือนแบบใช้ของแบรนด์อะกุชชี่อย่างเงี้ยอ่าของแท้ภูมิใจอ่าเหมือนกันอารมณ์เดียวกันครับผมเออ
อืม อ๋ออารมณ์เดียวกันอารมณ์เดียวกัน
เออประมาณนั้นสำหรับใครสนใจเจ้า loader โอดินตัวนี้นะครับผมติดต่อกันได้ที่ร้านไฟฟรายนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าของน่าจะอาจจะใกล้จะหมดแล้วมั้งเห็นเห็นทางร้านเขาบอกมานะว่าเออขายกันทีแบบมาถึงปุ๊บก็แย่งกันแบบตะบันเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบไปจับจองกันได้นะครับผมก่อนที่ของจะหมดเนอะเวลาจะสั่งเข้ามานี่ก็อาจจะต้องรอนานนิดนึงเนาะอะไรประมาณนี้เนาะอ่าก็รีบนิดนึงนะครับถ้าถามว่าใครสนใจแม็กโอดินตัวเออไม่ใช่แม็กโอดิน
เหรอ อ่า อ่าอ่า
loader โอดินนะครับผม
โรเตอร์โอดิน
จะไปแม็กอย่างเดียว <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป Challenger ใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม